สวัสดีค่ะ你好 สวัสดีทุกๆคน你们好我是你们的新老师我叫欣欣เป็น老师ใหม่ของทุกๆคนนะคะ老师ชื่อซินซินต่อไปทุกคนสามารถเรียก老师ว่า老师ซินซินนะโอเค我们今天来学习中文เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะวันนี้เราจะมาเรียนบทที่หนึ่งก่อนนะโอเคบทที่หนึ่ง第一课今天我们要来学习第一课บทที่หนึ่งคืออะไรนะทุกคนมาดูเสียงสระใช่แล้ววันนี้เราต้องเรียนเสียงสระ韵母韵母โอเคงั้นเรามาดูเสียงสระมีคำอะไรบ้างอ๋อคำที่หนึ่งอาอาอาปากกว้างๆนะอาอาตาม老师พูดเสียงดังๆอาอาอา真棒เก่งมากเลยโอเคงั้น我们下一个คำต่อไปตัวนี้ตัวอะไรนะตัวสระโอปากกลมๆทำปากกลมๆนะโอโอโอตาม老师พูดเสียงดังๆนะโอโอโอ真棒เก่งมากโอเคงั้นเราไปคำต่อไปคำนี้คือเออปากเป็นเออเออตาม老师นะทุกๆคนทำปากเป็นเออเออ เออ เออ เก่งมาก โอเค งั้นเราคำต่อไป โอ้เสื้ออันนี้ แต่เราเรียนสระนะ สระ อี ยิ้มแล้ว ยิ้มฟัน ยิ้มแล้วเห็นฟันด้วยนะ อี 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 ตาม老师รอบสุดท้าย อี 真棒เก่งมาก โอเค งั้นเราทำต่อไป คำนี้ เราต้องทำเป็นปาก ยื่นยื่นยื่นหน่อยนะ ปากต้องยื่นยื่นหน่อย อู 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 真棒เก่งมากเลย โอเค แล้วเรามาดูนี้ เวลาปลา เขาอยู่ใต้น้ำ เขาจะปุ๊บปุ๊บใช่ไหม ตัวนี้ก็อ่านเป็นตัว ยู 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 โอเค ทุกคนเก่งมากเลย งั้นเราไปทั้งหมดทบทวนหนึ่งรอบนะคะทุกคน โอเค คำนี้อ่านว่ายังไง ใครจำได้ ใช่แล้วถูกต้อง เขาอ่านว่า ปากกว้างๆ อา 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 เก่งมาก ต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไร ถูกต้องแล้ว ต่อไป โอ ตาม老师พูดเสียงดังๆ โอ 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 很棒 ต่อไป เออ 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 真棒 คำต่อไป ยี ยิ้มนะ ยี ยี 很棒 อู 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 ดีมากเลย อู เราไปดูคำสุดท้าย โอเค ปากกลมๆด้วยอีกนะ ยี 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 โอเค 真棒 วันนี้เราสามารถเรียนถึงนี้นะ โอเคนะ วันนี้ทุกคนเก่งมากเลย วันนี้เราเรียนสระ6ตัว หลังจากเลิกเรียนทุกคนต้องทบทวนบ้างนะ 6ตัวนะคะ โอเค งั้นวันนี้เราเรียนถึงนี้ เจอกันครั้งหน้า 再见再见。